AMD Ryzen เก้า เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ X ประสิทธิภาพมันจะแรงแค่ไหนใช้แค่ on board อย่างเดียว work หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ คอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลจะมารีวิวเจ้าตัว ซี พี ยู AMD รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะผมกับเจ้าตัว AMD Ryzen เจ็ดพัน Series นั่นเองนะผมบน Desktop พี ซี นะครับ โดยรุ่นที่บอลได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นตัว Ryzen เก้า เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ X นะครับที่ใช้สถาปัตยกรรม Zen สี่ นะครับผมขนาด ห้า นาโนเมตรนะครับหรือว่าชื่อสถาปัตยกรรมของเขาก็คือ Raphael นั่นเองนะครับเดี๋ยวไอ้บอลจะให้ดูตัว
Okay.
packaging ของเขาก่อนนะครับ โดยตัว ซี พี ยู เนี่ยไอ้บอลคือแกะใส่เครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวกล่องของเขาเนี่ยตัว Ryzen เก้า จากกล่องใหญ่กว่าพวก Ryzen เจ็ด หรือว่า Ryzen ห้า นะครับเดี๋ยวดูรอบๆนิดนึงนะครับผมกล่องก็จะเป็นตัวสีเทานะครับก็มีเขียนโลโก้ต่างๆประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือเป็นตัว sample นะครับเออก็คือยังตอนนี้ก็ยังไม่มีวางขายนะอ่ะ เดี๋ยวไอ้บอลให้ดูภายในกล่องกันบ้างนะครับผมด้านในตรงนี้ก็เป็นสีส้มนะครับผมแล้วก็ อ่ะให้ดูตัวแพ็กเกจที่เขาใส่มา ซี พี ยู ก็อยู่ด้านในตรงนี้นะครับผมคือไอ้บอลแกะออกมาแล้ว แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขียนซ็อกเก็ตไปด้วยนะครับผมก็คือเป็นซ็อกเก็ต เอ เอ็ม ห้า แล้วนั่นเองนะครับผมก่อนหน้านี้ให้เป็นตัว Ryzen อื่นๆ
นะผม Ryzen หนึ่ง Ryzen สอง Ryzen สาม Ryzen สี่ Ryzen ห้าเนี่ย
จะใช้ เอ เอ็ม สี่ นะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ Ryzen เก้า มาให้ด้วย แล้วก็จะมีตัวคู่มือนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราก็คงไม่ได้อ่านกันอยู่แล้วนะผมแต่ขอดูหน่อยแล้วกันว่ามันมีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหม เดี๋ยวนะ ปั๊บ คู่มือเขาจะบอกวิธีการใส่ ซี พี ยู นะครับผมปั๊บง้างฝายังไงใส่ยังไงอะไรประมาณนี้นะซึ่งตัวนี้บอกว่าเห็นกล่องใหญ่อย่างนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีซิงค์แถมมาให้นะครับอ่ะให้ดูนะด้านในเนี่ยเป็นแค่โฟมอันใหญ่เฉยๆนะผมให้ดูกล่องใหญ่แบบพรีเมียมนะครับโดยเจ้าตัว Ryzen เก้า เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ X ตัวนี้นะผมจะมีราคา Official อยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูสเปคคอมที่ใช้ทดสอบกันดีกว่า อ๋อ อ๋อโคตรหนัก สำหรับสเปคใช้ทดสอบนะครับผม ซี พี ยู อย่างที่บอกไปนะผมก็คือเป็น AMD Ryzen เก้า เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ X สิบสอง Core ยี่สิบสี่ Thread นะครับ Cache รวมกันเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบหก เมกนะครับ มีค่า ที ดี พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ส่วนการ์ดจอนะผมใช้ตัว On Board นะครับ Radeon Graphics นะ ซึ่งเจ้าตัว Ryzen เจ็ดพัน Series ทุกรุ่นนะผมที่เป็น Ryzen ห้า เจ็ดเก้า นะผมก็คือจะมี On Board เหมือนกันหมด แตกต่างจากรุ่นอื่นเนี่ยที่จะมีแค่รหัส G เท่านั้นนะแรมนะผมใช้เป็นแบบความจุ สามสิบสอง กิกนะครับผมก็คือ สิบหก กิก สอง แถว ดี ดี อาร์ ห้า บัส สี่แปดศูนย์ศูนย์ ความจุตัวเครื่องนะครับใช้เป็นแบบ เอส เอส ดี เอ็ม ทู พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ขนาด หนึ่ง เทราไบต์ เมนบอร์ดนี่ก็เป็นตัวท็อปเลยนะครับผมตัว ASRock นะครับ เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ อี Tachi นะครับ อันใหญ่เบ้อเริ่มนะครับ Power Supply นะครับผมขนาด หนึ่งพัน วัตต์ แล้วก็เคสของเขานะผมอย่างที่เห็นนะผมเป็นตัว Corsair ไอ คิว ห้าพัน ที อาร์ จี บี อันใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับผมแค่ตัวเคสอย่างเดียวเนี่ยก็หนัก สิบห้า กิโลแล้วผมตะกี้ยกขึ้นมาคือรู้สึกเหนื่อยมากๆนะนะสเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าตัว ซี พี ยู Ryzen เก้า กันต่อเลย ก่อนที่เราจะทดสอบนะผมไอ้บอลให้ดูหน้า ซี พี ยู Z กับ จี พี ยู Z กันก่อนนะครับผม ซี พี ยู นะครับผม Ryzen เก้า เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ code name ก็คือ Raphael ขนาด ห้า นาโนเมตรนะครับก็คือตามนี้เลยนะ สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread นะครับผมด้านล่างนะ แล้วก็ตัวเมนบอร์ด เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ อี อะไรตามนี้นะ แล้วก็ตัวการ์ดจอนะผมคือไอ้บอลใช้แค่ on board อย่างเดียวจริงๆนะครับก็คือเป็นตัว Radeon Graphics นะครับสอง core นะนี่นะครับผมตรงนี้เลยก็คือมีแค่ Radeon ตัวเดียวนะครับเบื้องต้นนะครับผมจะลองทดสอบ benchmark ของตัว ซี พี ยู Z ดูก่อนนะผมเมื่อเทียบกับตัว Ryzen เก้า รุ่นเก่านะผม ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ตัวท็อป สิบหก core สามสิบสอง thread เนี่ยตัว Ryzen เก้า รุ่นใหม่เนี่ย สิบสอง core เนี่ยมันจะแรงกว่าขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองกด bench ไปดูกันเลยครับ อ่ะอันนี้คือ bench เสร็จแล้วนะผม single core นี่ก็คือแรงกว่าชัดเจนนะครับผมคือแรงกว่าเป็นร้อยแต้มเลยนะครับส่วน multi core เนี่ยต่างกันประมาณ สองร้อย แต้มนะครับผมอันนี้คือว่าต่างกันนิดเดียวเท่านั้นนะครับผมถ้าเทียบกับรุ่นเก่านี่ก็คือแรงสูสีกันเลยนะ ทีนี้นะครับผมมาดูตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม กันบ้างนะครับผมดูว่าตัว Ryzen เก้า เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยจะได้คะแนนเท่าไหร่กันทั้ง Multi Core แล้วก็ Single Core นะครับผมเดี๋ยวให้บอลขอกด Benchmark ไปเลยละกัน สำหรับผลทดสอบ Cinebench นะผมบอกเลยว่าประทับใจมากนะครับคะแนน Multi Core เนี่ยก็คือเกือบ สามหมื่น เลยนะผมล่อไป สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แต้มนะครับผมถือว่าสูงโคตรๆนะครับผมแล้วก็น่าจะสูงที่สุดตั้งแต่ไอ้บอลเคยทดสอบมาแล้วนะครับผมรวมถึงตัว Single Core ด้วยนะผมเป็นครั้งแรกที่ได้คะแนนทะลุ สองพัน ไปเลยนะครับอยู่ที่ สองพัน กับอีก หนึ่ง แต้มบอกเลยว่าถ้ามาเล่นเกมเนี่ยคือประสิทธิภาพเนี่ยแรงเหลือๆเลยนะต่อมานะผมเนี่ยว่าจะลองมาทดสอบดู YouTube ความละเอียด แปด เค กันบ้างนะผมซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวการ์ดจอ onboard AMD หลายๆ รุ่นนะครับผมมักจะมีปัญหาการดูคลิปวิดีโอ แปด เค นะดูกันว่าตัว onboard รุ่นนี้เนี่ยจะดู แปด เค ได้หรือเปล่านะครับผมคลิปที่พี่บอลดูนี่ก็คือรองรับ แปด เค นะผมเป็นตัว Bangkok แปด เค Ultra เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับคลิปนี้เลยนะอ่ะ ลองเข้าไปดูเดี๋ยวขอกอไปตั้งแต่อันแรก อ่ะ ปรับความละเอียดรู้สึกว่าตัวคลิปเนี่ยจะให้เราปรับได้แค่สูงสุด สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับไม่สามารถปรับระดับ แปด เค ได้นะ อ่ะถ้าเล่น สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยรู้สึกว่าเล่นได้ลื่นๆ ไม่มีปัญหานะครับผมก็คือ smooth smooth เลย เดี๋ยวลองเลื่อนเต็มจอให้ดู อืม ก็คือไม่มีอาการกระตุกนะครับ onboard ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาอยู่นะไหนๆก็ไหนๆแล้วผมลองเปิดคลิปนี้สัก สอง จอดูสิจะไหวหรือเปล่า อ่ะคลิปเดียวกันเลยนะครับ อ่าถ้าเปิด สอง จอแล้วเนี่ยจะเริ่มมีอาการกระตุกกระตุกนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันอ่ะทีนี้เรามาลองทดสอบเล่นเกมดูกันบ้างนะผมดูว่าตัว on board ของเขาเนี่ยไหวหรือเปล่านะผม setting กราฟิกนะครับไอ้บอลก็ปรับตามนี้เลยนะผมความละเอียดหน้าจอก็ Full เอช ดี เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ นะครับตาม native แล้วก็กราฟิกเนี่ยไอ้บอลเลื่อนมา หนึ่ง ขีดนะผมกับเกม Dota ทู นะสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะผม frame rate ก็วิ่งที่ราวสัก สิบ ต้นๆนะครับผมอันนี้คือฉากที่เขากำลังบวกกันหนักๆนะสิบปลายๆสิบต้นๆวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะ เรียกว่าถ้ามาเล่นเกมรู้สึกว่า on board ของตัว Ryzen เจ็ดพัน อาจจะยังไม่ไหวเท่าไหร่นะอ่ะเนี่ยครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมไอ้บอลขอลองปรับต่ำสุดดูบ้างนะผมดูว่าจะได้ frame rate ประมาณเท่าไหร่นะครับอ่ะตามนี้นะ โอ้โหพอปรับต่ำสุดแล้วผม frame rate เนี่ยเด้งขึ้นมา เก้าสิบ เลยนะครับแต่ภาพก็จะแตกๆหน่อยนะอ่าอันนี้ก็ยังถือว่าพอเล่นได้อยู่นะผมถ้าเกมที่แบบไม่ได้กินกราฟิกอะไรเยอะแยะมากมายนะก็คือในเนี้ยปรับต่ำสุดวิ่งเกิน หกสิบ บวกๆเลยนะสำหรับเกม Dota ทู สังเกตนิดหนึ่งนะผมตรง ซี พี ยู เนี่ยจะเห็นได้ว่าใน Afterburner เนี่ยมาทำงานแค่แบบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันทำงานอยู่ที่ราวๆสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวโปรแกรม Afterburner เนี่ยยังมีบั๊กกับ ซี พี ยู AMD บางรุ่นอยู่นะครับผมก็คือตัวถ้ามาเล่นเกมเนี่ยทำงานแบบ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็ถือว่าแรงเหลือๆอยู่แล้ว อ่ะทีนี้เรามาทดสอบเล่นเกม พับจี ดูกันบ้างนะครับผมวันนี้บอกเลยว่า Xbox เนี่ยปรับตั้งค่า very low นะผมต่ำสุดทุกอย่างนะ resolution เนี่ยก็ Full เอช ดี ตาม native นะครับเดี๋ยวมันขอเลื่อนเป็น full screen นะอ่ะปั๊บ เป็น full screen แล้วก็กราฟิกเนี่ยปรับเป็นแบบ very low นะครับผมใช้ Direct เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับอ่ะ frame rate เนี่ยบอกเลยว่าไม่ไหวนะครับผมวิ่งยังไม่ถึง สิบ เลยนะครับผมถ้าจะมาเล่นเกมหนักๆเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องใช้การ์ดจอแยกอยู่ดีนั่นเองนะครับ
ไม่ไหวนะครับผม
ไม่ไหวนะครับผม วิ่งยัง
ต่อมานะผมเรามาทดสอบตัดต่อวิดีโอกันบ้างนะผมด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับฟุตที่ใช้เป็นฟุตเดิมคือถ่ายมาเป็นแบบความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับผมเอฟเฟกต์อะไรต่างๆก็ประมาณนี้นะผมนี่คือใช้ ซี พี ยู ล้วนๆนะผมไม่พึ่งการ์ดจอแยกนะดูกันว่าการใช้งานของมันเนี่ยจะเป็นไงบ้างนะครับอ่ะลองเล่น Playback สลับซ้ายขวากันดู อืมก็ถือว่าดาวน์โหลดเร็วใช้ได้อยู่นะ ประมาณวินิดๆนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อืม เดี๋ยวลองใส่เอฟเฟกต์ดูกันบ้างนะครับผม ใส่สัก หก ชั้น ห้า ชั้น หก แล้วกันนะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก ชั้นนะครับผมนี่คือใส่เอฟเฟกต์ไปแล้ว หก ชั้นนะผมดูกันว่าจะมีอาการกระตุกไหมปึ๊บลองเล่น playback ดู เอ้ย อ่า เล่นได้นะผม แต่มีการกระตุกนิดนึงนิดนึงนะ ลองมาทดสอบ export ไฟล์ดูกันบ้างนะผมดูกันว่าถ้าใช้ ซี พี ยู ล้วนๆเนี่ย มันจะใช้เวลา export ไฟล์ประมาณกี่นาทีนะครับผม format ก็เป็น เอช สอง หก สี่ preset ก็เป็น High Quality Full เอช ดี นะครับผม อ่ะ ลองกด export ดูครับ รู้สึกว่าใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะผมปกติแล้วเนี่ยคลิปนี้ถ้ามีการ์ดจอแยกด้วยนะครับผมก็ถ้าสเปคแรงๆหน่อยก็ประมาณแบบ สี่ นาทีนะผม สี่ นาที สาม นาทีนะแต่ถ้าแบบไม่มีการ์ดจอแยกเนี่ยใช้ ซี พี ยู ล้วนๆเนี่ยก็คือล่อไปเกือบชั่วโมงเลยนะผมดังนั้นผมถ้าเพื่อนคนไหนที่จะซื้อมาตัดต่อเนี่ยจะเน้น ซี พี ยู อย่างเดียวไม่ได้ต้องเน้นที่การ์ดจอด้วยนะปิดท้ายที่ผมทดสอบอุณหภูมิของ ซี พี ยู นะครับผมหลังจากที่ผมเราไปทดสอบเล่นเกม Benchmark หนักๆมานะผมอุณหภูมิตัว Ryzen เก้า เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยที่ใช้ชุดน้ำ สาม ตอนปิดนะครับผมจะมีค่าความร้อนสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบจุดหก องศานะครับผมอันนี้ก็เรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ตามมาตรฐานปกติแต่ถ้าใครที่จะใช้ซิงลมเนี่ยไอ้มันก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะแนะนำว่าใช้ชุดน้ำอ่ะดีแล้วสรุปนะผมจากการที่แอดมินบอลเนี่ยได้ทดสอบเจ้าตัว ซี พี ยู AMD Ryzen เก้า เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนี้มานะผมบอกเลยว่ามันแรงโคตรๆนะผมถ้าเอาไปใช้ทำงานเล่นเกมเนี่ยก็คือแบบมันเหลือกินเหลือใช้แต่ต้องพึ่งตัวการ์ดจอแยกด้วยนะผม onboard อย่างเดียวมันไม่ไหวนะผมตัวนี้เนี่ยจริงๆเขาก็ให้มากับเครื่องนี้แหละนะครับผมคือไอ้บอลไปทดสอบเล่นเกม สอง เค เนี่ยคือสบายๆนะผมจับคู่กับตัว หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับซึ่งถ้าใครจะไปจับคู่กับค่ายเขียวหรือว่าค่ายฟ้าเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะผมแต่ยังไงไงเจ้าตัว ซี พี ยู AMD Ryzen เจ็ดพัน เนี่ยก็ต้องพึ่งการ์ดจอแยกอยู่ดีนะผมเหมือนตัว onboard ของเขาเนี่ยมันไว้แค่ให้มาแบบเปิดจอติดอะไรประมาณนั้นนะ ซื้อ ซี พี ยู แรงแล้วก็อย่าลืมเผื่อเงินไว้ซื้อการ์ดจอแยกตัวแรงด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนะผมตัว ซี พี ยู AMD Ryzen เจ็ดพัน series ของเขาเนี่ยตั้งแต่ตัว Ryzen ห้า เจ็ดเก้า นะผมเขามีค่า ที ดี พี ค่อนข้างสูงนะแนะนำว่าถ้าจะซื้อมาใช้งานเนี่ยก็แนะนำเป็นชุดน้ำปิดนะผมเป็นอย่างน้อยนะจะสองตอนก็ได้หรือสามตอนก็ดีนะผมอันนี้ก็แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนๆเลยแล้วกันก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว AMD Ryzen เก้า เจ็ดเก้าศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะผมถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองเอ็ดบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe channel คอมคาร์บด้วยนะครับ